สนับสนุน Star Kids โดยโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Star Kids เย้ วันนี้ผมทอมนิรุสุจริตนะครับรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะครับรายการแห่งนี้ครับที่จะเปิดโอกาสให้กับน้องๆทุกคนนะครับได้มาแสดงความสามารถกันไม่ว่าจะเป็นมาร้องมาเล่นมาเต้นหรือว่ามาโชว์ครับเราเชื่อนะครับว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถมาโชว์กันครับในเวทีแห่งนี้ Star Kids ครับแน่นอนครับวันนี้ต้องบอกว่าแหมพี่ทอมแต่งตัวมาในสไตล์ของร็อกนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยโชว์ของเราทั้ง3โชว์จาก Star Kids ของเราเนี่ยเป็นในแนวทางของนักดนตรีครับซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับมีน้องๆแล้วต้องมีคุณครูที่จะให้คำแนะนำและคอยตัดสินน้องๆในวันนี้ครับตอนนี้คุณครูของเราก็พร้อมแล้วนะครับขอเสียงตบมือให้กับคุณครูทั้ง4ท่านของเราด้วย สวัสดีครับคุณครูครับ ตอนนี้ Star Kids ของเราทั้ง3คนพร้อมอยู่แล้วครับไปพบกับน้องๆทั้ง3คนเลยดีกว่าน้องต๊อดน้องออมและก็น้องเซนเชิญครับมาเลยหนุ่มหล่อของเราสาวสวยแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับผมน้อง เซนน้องออมน้องต๊อดเนาะพี่ทอมขอลองสักหนึ่งเพลงได้ไหมพี่ทอมเตรียมเพลงมาให้เราเล่นอะคูเลเล่ โชว์หน่อยได้ไหม สักนิดนึงนะโอเคอ่ะพร้อมนะเพลงนี้พี่เตรียมมาเลยอ่ะ1 2 3นูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวแมวเมียวเฮ้ พอได้ไหมครู
ถามน้องเขาดีกว่าว่าสงสารตัวเองบ้างไหม
<laughs> ไม่น่าเล่นเลยนะครูนะอ้าวและนี่ก็คือน้องๆของเราทั้ง3คนนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละโชว์จะเป็นยังไงบ้างเริ่มจากคนแรกของเราเลยเนาะน้องต๊อดพร้อมไหมครับ พร้อมครับงั้นไปพบกับโชว์แรกจากน้องต๊อดครับเชิญเลย
Everybody, this is Star Kids. Are you ready? Come on!
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา คิดจะพูดแต่ก็พูดยังไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำปางตาย ชีวิตวุ่นวายคิดไปว่าจริงหนุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายร้าย ก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกข์ทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน หัวใจ วาดวิมานบนฟ้าแสงไกล ลวงตามกันจากคำของใคร แล้วความจริงอยู่ตรงที่ใด เชื่อคำลวงสุดท้ายเสียใจ โลกความจริงเรียนรู้หมุนไป ทบและทวนไตรตรองข้างใน ให้เวลาตัดสิน เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่า คำที่เธอนั้นพร่ำบอกรักที่ลวงหลอก ทำไม ใครของทุกคนพิษของคำคน
ขอเสียงตบมือกับน้องตอนด้วย เยี่ยมมั่นใจไหมวันนี้เราทำเต็มที่
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ ไปฟังคอมเมนต์จากคุณครูของเรากันหน่อยดีกว่าเนาะว่าที่ตอนโชว์เมื่อกี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาละครับผมตอนนี้คุณครูครับเมื่อกี้น้องโชว์เป็นอย่างไรบ้างผมขอเริ่มจากคุณครูถังเบียร์กันละกันนะครับเชิญครับครูครับ
ครับผม พี่ชอบตอนโซโล่มาก
ครับ
พอโซโล่เนี่ยน้องจะมี tempo อยู่ในใจ แล้วพอมันมี tempo เนี่ยน้องจะตีได้ดีมาก แต่พอน้องมีดนตรีมาครอบเนี่ยน้องก็จะลืมไปว่า เราต้องไปคู่กับดนตรี ไม่ใช่เรานำดนตรีนะครับ แต่ว่ารวมๆเก่งมากครับ
อ๋อ นะครับขอบคุณครูถังเบียร์ด้วยนะครับผมครูมอริสครับเป็นยังไงบ้างครู
สำหรับหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับครูเนี่ยก็ชำนาญการทางด้านเกี่ยวกับการแสดง inner ในการแสดงอะไรเงี้ยแต่วันนี้เห็น inner ของเขาในตอนตีด้วยนะ ชอบ inner ของเขาในตอนตีที่เขามีอารมณ์ในการตีอารมณ์ร่วมกับดนตรีไปด้วยนะฮะถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ขนาดวัยอย่างเราเนี่ยนะครับ เวลาร้องเพลงหรือเล่นจังหวะที่มันเร็วๆขนาดเนี้ยพวกเราจะเป็นพวกรีบเลยนะฮะ <laughs> แล้วจะไปเหลืออะไรนะครับ แต่ถามว่าคนนี้เนี่ยมีเสน่ห์มากตอนตีเนี่ยผมสังเกตหน้าเขานะเวลาตีนะหน้าเขามีมุ่งมั่นแล้วเขาก็อินมากว่า
มีความสุขกับการตีนะคุณเนาะ
เฮ้ย ใช่ตรงนี้แหละที่ชอบที่ชื่นใจมากๆเลยนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับสุดยอดมากๆสุดหล่อเลยครับ
ขอบคุณคุณมอริสครับน่ารักมากๆครับเดี๋ยวเราให้ต๊อดไปพักก่อนดีกว่าเนาะนะครับโชว์ต่อไปรออยู่ครับตอนนี้น้องออมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวพบกับโชว์ต่อไปได้เลยครับ
ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจกับตายกับเสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉันคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ผู้รักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เลยดูนึกว่าเป็นคนดี คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมลุงทำร้ายกันอย่างนี้ ผู้รักสุดขีดสุดชีวิตสุดโกก็เลยหยุดโยนึกว่าเป็นคนดี คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมลุงทำร้ายกันอย่างนี้ ผู้รักสุดขีดสุดชีวิตสุดโกก็เลยหยุดโยนึกว่าเป็นคนดี ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับ เอาล่ะ เอาเป็นว่ามาฟังคอมเมนต์จากคุณครูของเราหน่อยดีกว่า คราวนี้ขอมาที่ผู้หญิงเหมือนกันดีกว่า คุณครูเจี๊ยบครับ เป็นยังไงบ้างกับน้องออมของเราครับครู
ออมสนุกมากอ่ะเดี๋ยวครูถามนิดนึงเธอเล่นเล่นไปแล้วเหล่มาทางนี้เนี่ยมันยังไงลูกมันคิดอะไรฟังอยู่เปล่าครูฟังอยู่เปล่าหรือครูสนุกไหมทำไมเหล่มาทางนี้ลูก entertain อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
น่ารักอ่ะเขาทำให้เราสนุกไปด้วย
ครูมอริสครับ เป็นยังไงบ้างกับสาวน้อยของเราคนนี้
น้องออมขาลูกน่ารักมากอ่ะลูกเล่นไปแล้วลูกก็สนุกไปกับมันแล้วก็เวลาท่อนไหนคิดคิดแล้วแค้นแล้วก็ผินหน้ามาทางอาจารย์หรือว่าครูทั้งหลาย
ใช่ไหม
เราก็เอ๋
เอ๊ะเขาแค้นอะไรเรา
ตอนแรกเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาอินทุกๆก็แค้นสุดสุดเล็ดสุดเฮ้ยมีอะไรกับเราหรือเปล่า
ใช่ไหม ถูก แล้วมันเหละ
แต่จริงๆแล้วน้องเขาต้องการ entertain นะฮะ entertain กับพวกเรานะฮะเราก็ได้เห็นว่าลีลาในการ
อ๋อ
entertain ของเขาเนี่ย inner ของเขาเนี่ยชัดเจนมากตอบโจทย์เพลงนี้เลยนะคะเพราะผู้หญิงคนนี้ทั้งรักทั้งแค้นนางทำได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะออมจ๋าเก่งมากค่
อืม อืม อืม
ขอบคุณคุณมอริสครับ
ะ
น่ารักมากครูโรจน์ดีกว่าครับครูโรจน์เป็นไงบ้างกับสาวน้อยคนนี้
ก็ น้องออมทำได้พอดีพอดีคือไม่ได้หมายความว่าเขาร้องเยี่ยม
ครับ
หรือว่าเขาเล่นเยี่ยมขนาดนั้นนะครับ คือว่าเขามีความสามารถขนาดไหนเขาทำได้ขนาดนั้นก็คือคีย์บอร์ดเนี่ยเขาเข้าใจเล่นเครื่องที่เขาถนัด
ครับ ครับ
จะสังเกตว่าเวลาเขาร้องไปด้วยแล้วเขาปรับเครื่องไปด้วยเนี่ยเขาลงตัวพอดี ที่สำคัญก็คือเขาเป็นนักดนตรีที่มี timing ที่ค่อนข้างดีคือจังหวะค่อนข้างลงตัว
ครับ
ไม่มีอาการเหลื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ในความสามารถของตัวเองในอายุขนาดนี้ถือว่าดีมากครับผม
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
ขอบคุณ
เป็นไงบ้างออมได้คอมเมนต์ไปแล้วเนาะเราได้นำไปปรับใช้เนาะสำหรับการเล่นของเรานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทอมให้ออมไปพักก่อนก็แล้วกันครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
Star Kids คนต่อไปพร้อมอยู่แล้วกับน้องเซนครับ
Everybody, this is Star Kids. Are you ready?
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมเซนครับ เยี่ยมมากๆ ถึงคุณครูของเราแล้วครับ เป็นยังไงบ้างกับโชว์ชุดนี้ของเรา เริ่มจากครูโรจน์ก่อนดีกว่าครับ เชิญครับครู
ชอบมาก ๆ เลยนะครับ ชอบมาก ๆ เลยก็เก่งมากเก่งมากจริง ๆ คุณมี timing อยู่ในตัวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หน้าตาตัว body ทุกอย่างมันไปพร้อม ๆ กันหมดเลยครวดเคาะตามเนี่ยมันจะเป็นจังหวะขัดที่แบบ แล้วคุณก็ยังเล่นและพาให้เราแบบ สนุกสนานไปด้วยกับเพลงของเขา ถึงแม้ไม่มีเสียงร้องแต่ก็ประทับใจครูโรจน์มาก ๆ ครับผม
โอ้โหขอบคุณครูโรจน์มากครับ เรียกว่าเรามีอารมณ์ร่วมไปกับเขานะครูเนาะนะครับผมถึงแม้ไม่มีเสียงร้องก็ตามนะครับมาถึงครูถังเบียร์บ้างดีกว่าครับ
สนุกสนุกครับ
คุณครูครับรู้สึกยังไงบ้างกับหนุ่มของเราคนนี้
ต้องบอกว่าน้องเก่งมากครับ เพราะว่าดูแล้วเพลินอ่ะคือเก่งเลย
ครับ
เพราะว่า มืออย่างที่ครูโรจน์บอกว่า timing น้องเขาดีมาก เพราะผมก็นั่งเคาะอยู่ คือน้องก็ไม่พลาดเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวะหยุดจังหวะปล่อยออกมาคือ น้องทำได้ดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครูถังเบียร์ครับ ครูเจี๊ยบครับเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เซนไม่ทำให้ครูผิดหวังอะค่ะ แล้วก็ ทั้งจังหวะ แล้วก็สิ่งที่ครูชอบคือเวลาลูกเล่นแล้วมันมี dynamic หนักเบา แล้วมันทำให้ดูแบบเวลาเล่นแล้วมันเร้าใจมันดูดี แต่ว่าตั้งฉายาให้เซนใหม่ดีกว่า เป็นเสือยิ้มยาก ยิ้มหน่อยสิปะโถ
ยิ้มได้ไหมเซนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้ว
ยิ้มมันหล่อออก เอ
ยิ้มให้ครูเจี๊ยบหน่อย
ออย่ายิ้มเยอะลูกเดี๋ยวตาหาย
นี่ <laughs> ขอบคุณครูเจี๊ยบนะครับผมโอ้โห เอาละครับและนี่ก็คือโชว์ของเราทั้ง 3 โชว์นะครับต้องบอกว่า Star Kids ของเราในวันนี้แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงครับเอาเป็นว่าตอนนี้ขอเชิญ Star Kids ของเราอีก 2 คนบนเวทีเลยดีกว่าครับเชิญครับมาเลย ขอเสียงตบมือให้กับ Star Kids ของเราทั้ง 3 คนด้วยครับ ต้องบอกว่าวันนี้เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆทั้ง 3 คนครับเอาละตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญแล้วล่ะครับเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรอบสัปดาห์นี้เพื่อที่จะเข้าไปชิงแชมป์ในรอบซีซั่นต่อไปนะครับคุณครูของเราครับคุณครูครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้คะแนนของเราเอกฉันท์ไหมครับครู
เอกฉันท์ครับ
เอกฉันท์เหรอครับ เอาละครับเดี๋ยวเราคงมารู้กันนะครับว่าวันนี้ทั้ง3คนใครจะเป็นแชมป์ของเราในวันนี้เอาละครับผู้ชนะของเราในวันนี้หมายเลขไหนดีครับ หมายเลขไหน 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 หมายเลขไหนดี หมายเลขไหน 1 2 3หมายเลขไหน เลขไหนฮะ เลขไหน เอาเลยครับแหมมีหลายความคิดเห็นนะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับคุณครูของเราแล้วครับหมายเลขไหนครับครูวันนี้พร้อมไหมครับครู ถ้าพร้อมแล้วและผู้ชนะของเราในนี้ได้แก่
หนึ่งสองสาม
ยกครับ หมายเลข3ครับน้องเซนโอ้โห ดีใจด้วยนะครับเซนโอ้โหคุณครูครับ ทำไมครับคอมเมนต์นิดนึงว่าทำไมถึงเป็นน้องเซนที่ชนะในวันนี้ครับ
แต่ต้องบอกกันว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยที่คือน้องตอยกับน้องออมเนี่ยก็มีความสามารถที่ดีในเรื่องของดนตรีด้วยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ายังขาดประสบการณ์ในการฝึกฝนที่จะต้องมีมากกว่านี้อีกนิดนึงสำหรับน้องเซนมีความพร้อมที่สุดในเรื่องของการเล่น
ครับ
แล้วก็ในเครื่องมือของตัวเองนะครับมีความพร้อมมากๆทั้งจังหวะทั้งลีลาทั้ง
ครับผม
dynamic ทุกอย่างมันพร้อมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องให้น้องเซนได้ครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมครับคุณครับ เอาล่ะวันนี้นะฮะเรามีผลิตภัณฑ์กู๊ดมูดนะครับสบู่โฟมสีสำหรับเด็กมอบให้กับน้องๆทั้ง3คนด้วยครับมาเลยครับ น้องๆคนไหนมีความสามารถแบบนี้นะครับมาครับมาโชว์กันเยอะๆเราเชื่อครับว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถเอามาโชว์กันกับเวทีแห่งนี้ Star Kids นะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านด้วยนะครับและกลับมาพบกันใหม่ได้กับรายการ Star Kids เวลาดีๆแบบนี้ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใครเข้ามาอย่าช้า รีบเดินไปคว้ามัน Dancing through the fire, 'cause I am a champion, and you're not.
ไม่มีปัญญา จะแข่งบุญใคร
จับฉันคงต้องจับสักทีนะ จับ ท่าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากละจับ Everybody, get it started. Are you ready? Come on.